สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกทวีศักดิ์ธนวรเดชากรนะครับหรือจ่าต่อวิถีคนสู้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยนะครับมาคุยเพื่อวิเคราะห์กันว่า ช่วงเวลาไหนนะครับช่วงเวลาไหนที่ดูเหมาะสมนะครับที่เราจะให้ปุ๋ยเนี่ย กับมันสำปะหลังนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ตรงนั้นนะครับ เรามาทำความทำความรู้จักกันก่อนก็คือทำความรู้จักก่อนว่า ช่วงการเจริญเติบโตของมันเนี่ยนะครับ มันเจริญเติบโตเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ช่วงยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ผมสังเกตและผมทำมาเนี่ยประมาณหกปีเนี่ยนะครับเท่าที่ผมสังเกตจากสิ่งที่ผมทำนะครับจากมันที่ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดเลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบเลยเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตและผมวิเคราะห์ตามความรู้ความสามารถที่ผมมีเนี่ย นะครับ ส่วนใครนะครับจะ จะมีความคิดเห็นหรือวิเคราะห์ได้แตกต่างไปจากผมเนี่ย อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับแล้วผมก็ไม่ไปโต้แย้งด้วยอันนั้นมันคือมันขึ้นอยู่กับความรู้ความเข้าใจของแต่ละคน นะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับจากมันนะครับจากพันธุ์มัน พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบที่ผมทำนะครับตามความรู้ความเข้าใจที่ผมมีเนี่ยนะครับ ผมก็แยกออกมานะครับ แยกออกมาได้เป็นห้าช่วงนะครับห้าช่วงก็คือ ตั้งแต่ปลูกเลย นะครับ ช่วงแรกช่วงที่หนึ่งนะครับคือช่วงที่ปลูกนะครับ ตั้งแต่ปลูกเนี่ยประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ บางส่วนจะเริ่ม แตกตานะครับบางส่วนก็จะเริ่มแทงยอดอ่อนๆ นะครับระบบรากออกมาสั้นๆแต่เป็นสีขาว นะครับนี่คือช่วงที่หนึ่งนะครับช่วงที่หนึ่งคือช่วงประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน นะครับ ช่วงที่สอง นะครับ ช่วงที่สองก็คือช่วงมันอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ช่วงมันอายุประมาณหนึ่งเดือนจากมันห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยมันเริ่มแตกตานะครับจนไปถึงหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ช่วงนี้การเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับมันจะโตไว นะครับมันจะโตไว ผมรู้ได้ไงว่ามันโตไว นะครับ ผมสังเกตจากระยะห่างของตามันนะครับ จากถัดจากท่อนมันที่เสียบปลูกไปเนี่ย ตาห่างจากช่วงห้าวันถึงเจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนเนี่ย ตามันนะครับระยะห่างมันจะยืดนะครับมันจะยืดหมายความว่า มันห่างกว่าปกติ นะครับมันบ่งบอกว่าการเจริญเติบโตทางลำต้นเนี่ยโตไว นะครับ ระบบรากนะครับระบบรากช่วงหนึ่งเดือน บางราก นะครับ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลยาวขึ้นแทงยาวขึ้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เริ่มพองนะครับเริ่มพองประมาณหลอดตะเกียบประมาณอันนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนประมาณหลอดตะเกียบบางรากนะครับบางรากก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับช่วงประมาณหนึ่งเดือน นะครับช่วงที่สามนะครับ ช่วงมันอายุประมาณสองเดือน นะครับ ช่วงมันอายุประมาณสองเดือน ระบบรากแทงไปไกลมากแทงไปยาวนะครับ บางส่วน นะครับจะเริ่มพอง เริ่มพองประมาณ ประมาณหัวแม่มือนะครับประมาณหัวแม่มือนะครับประมาณหัวแม่มือเนี่ยแต่ว่ามันไม่ยาวมาก มันก็จะเป็นข้อสั้นๆแต่เริ่มพองนะครับช่วงมันอายุสองเดือนเนี่ยเริ่มพองอาจจะยาวประมาณสักฝ่ามือนึงหรือคืบนึงนะครับแล้วแต่แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับแล้วแต่ความชุ่มชื้นนะครับ ระบบรากสองเดือน ก็ยังมีบางส่วนที่มันเป็นสีขาวอยู่ นะครับยังเป็นสีขาวอยู่แต่ว่าบางรากเนี่ย ก็แทงยาวนะครับแทงยาวแล้วก็เริ่มพองเป็นหัวละเริ่มเป็นหัวแล้วมันสองเดือน นะครับการเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับมันสองเดือนเนี่ย ก็เจริญเติบโตตามปกติแล้วจากช่วงเจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนเนี่ยตามันจะห่างละ แต่ว่าพอจากหนึ่งเดือนไปถึงสองเดือนเนี่ยตามันมันจะเริ่มกลับมาปกตินะครับระยะห่างจะเริ่มปกติละจะไม่ยืดนะครับจะไม่ค่อยยืดจะไม่ยืดเลย นะครับมันจะปกติก็หมายความว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะเจริญเติบโตตามปกติ นะครับ ช่วงที่สี่นะครับช่วงมันอายุประมาณสี่เดือน นะครับ ช่วงนี้นะครับผมเข้าใจว่าระบบรากเนี่ยมันแทงไปสุดละ แทงไปสุดละ หัวนะครับ มันจะอยู่ประมาณประมาณหัวแม่เท้าเรา มันจะแทงยาวนะครับบางบางรากนะครับมันจะแทงยาว ไปจนสุด นะครับไปจนสุด ซึ่ง มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะขยายไปได้อีกถ้า ธาตุอาหารที่มันต้องการที่มันไปกระตุ้นให้หัวมันแทงไปได้อีกเนี่ย มันยังมีให้มันสามารถเอามาใช้ได้ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยสี่เดือนเนี่ยเหมือนมันแทงไปเกือบสุดละ ถ้าจะขยายก็ขยายได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยจะอยู่ประมาณหัวแม่เท้าสี่เดือน นะครับบางรากส่วนใหญ่เนี่ยแล้วราก ทั้งหมดนะครับจะไม่มีรากสีขาวแล้วมันสี่เดือนจะไม่มีรากสีขาวจะเปลี่ยนรากเป็นสีน้ำตาล นะครับเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดนะครับบางรากก็อาจจะเล็กๆประมาณหลอดตะเกียบก็มี นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือจะเป็นหัวละก็แล้วก็จะหัวยาว นะครับ อันนี้คือช่วงสี่เดือนนะครับแล้วหัวที่มันทิ่มลงดิน นะครับเหมือนมันจะสุด นะครับแต่หัวด้านข้างเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนมันจะขยายไปได้อีกแต่นิดหน่อย แต่หัวที่มันทิ่มลง นะครับมันจะสุดนะครับมันจะไม่ทิ่มลงไปมากกว่านั้นมันจะสุดแล้วเหมือนมันสุดแล้ว นะครับหัวมันจะออกป้อมๆหน่อยนะครับแต่ว่าหัวด้านข้างเนี่ยเหมือนมันจะยืดไปได้เหมือนมันจะยาวไปได้อีกที่ที่มันไปตามผิวดินเนี่ย นะครับ การเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ ช่วงสี่เดือนมันเกษตรศาสตร์ห้าสิบ บางต้นนะครับจะเริ่มแตกกิ่งนะครับเหมือนการเจริญเติบโตทางลำต้นเนี่ย มันไปสุดละ ทีเนี้ยมันเริ่มแตกกิ่งมันไม่มันไม่ได้มีความสำคัญแล้วการแตกกิ่งนะครับคือคือเหมือนเหมือนมันจะหยุดการเจริญเติบโตทางลำต้นก็ไปแตกกิ่ง นะครับเริ่มแตกกิ่งอันนี้คือสี่เดือนนะครับคือช่วงที่สี่ นะครับ ช่วงที่ห้านะครับก็คือช่วงมันอายุประมาณหกเดือนนะครับ การเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ กิ่งที่แตกไปยอดมันจะเล็กนะครับ จะเล็กลงใบมันเหมือนมันเล็กลง นะครับ เหมือนไม่มันไม่อยากเจริญเติบโตทางลำต้นแล้ว แล้วยอดบางยอดจะเริ่มออกดอก นะครับ จะเริ่มออกดอก นะครับ ใบนะครับ ใบช่วงมันอายุหกเดือนเนี่ย จะเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองแล้วก็เริ่มร่วงแบบเนี้ยนะครับ เริ่มร่วงเนี่ย ร่วงจากใบล่างขึ้นมาข้างบน นะครับ หัวนะครับ หัวมันเนี่ย จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แต่มันไม่ยืดไปละหกเดือนเนี่ย หัวไม่ยาวกว่าเดิมละ แต่มันจะขยายทางทางด้านข้างแทน ก็จะหัวอยู่ประมาณบางหัวก็จะอยู่ประมาณข้อมือ นะครับ แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ แล้วแต่ธาตุอาหารที่ได้ด้วย บางหัวก็อยู่ประมาณข้อมือบางหัวก็อยู่ประมาณแขนนะครับ บางหัวก็อยู่หัวแม่เท้าหัวแม่มือเหมือนเดิม คือมันมันมันแล้วแต่ธาตุอาหารที่มันได้รับนะครับ แต่ว่าโดยรวมเลย หัวมันจะขยายด้านข้าง นะครับ อ่าแล้ว หักหัวมันดูนะครับ ย้อนกลับไปตอนสี่เดือนนิดนึง หัวมันนะครับ มัน หักมาเนี่ยตอนสี่เดือนเนี่ยช่วงที่สี่เนี่ย หัวมันหักมาเนี่ยมันยังไม่ได้ขุ่นทั้งหมด มันยังมีส่วนที่มันใสอยู่ นะครับจิกไปเนี่ยมันเป็นน้ำน้ำมากเป็นน้ำ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่มันขุ่นแล้วมันเริ่มแข็งแต่ไม่ได้แข็งมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ยังเป็นน้ำอยู่นั่นหมายความว่าตั้งแต่สี่เดือนเนี่ยมันมันเริ่มสะสมแป้งแล้ว นะครับแต่ว่ามันอาจจะแป้งอาจจะไม่สูงมากแต่ว่ามันก็มีส่วนที่มันเป็นเป็นสีใสๆที่วุ้นอยู่ นะครับแต่ว่าพอมันหกเดือนเนี่ย นะครับ อย่างเกษตรศาสตร์ห้าสิบเนี่ยหกเดือนเนี่ย จิกไปเนี่ยเป็นแป้งละจะไม่มีส่วนที่เป็นใสละนะครับมันจะเป็นสีขาวขุ่นละเป็นสีขาวละเป็นแป้งละจิกไปเนี่ยซึ่งแปลงนี้เนี่ยนะครับมันหกเดือนเนี่ยหรือ อีกหลายๆแปลงที่ผมกู้ช่วงหกเดือนเนี่ยนะครับที่ผมลองดูเนี่ย แป้งจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันคือลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับจะไปเอาแปด ไอ้พันแปดเก้ามาบอกว่าหกเดือนแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ยี่สิบกว่าเนี่ยไม่มีทางนะครับเพราะว่าแปดเก้าเนี่ยบางทีปลูก สิบสองเดือนเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่เจ็ดสิบแปดแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันคือลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์แต่ว่าผมอ้างอิงจากเกษตรศาสตร์ห้าสิบ มันหกเดือนนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำมาหน้าฝนแป้งก็อยู่ยี่สิบสองนะครับแต่แปลงเนี้ยนะครับมันมันอาจจะแล้งมันอาจจะฝนอาจจะไม่ค่อยมาการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ยังอยู่ที่สิบเก้า ยี่สิบนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับนั้นมันบอกว่า ตั้งแต่สี่เดือนนะครับตั้งแต่สี่เดือนเนี่ย มันมาเริ่มสะสมแป้งแล้วพอมันมาหกเดือนเนี่ย การเจริญเติบโตของหัวเนี่ยนะครับ มันก็จะสุด การเจริญเติบโต ทางลำต้น ก็ชะลอนะครับเหมือนเหมือนมันหยุดการเจริญเติบโตหัว นะครับมันจะไม่แทงไปยาวกว่าเดิมแต่มันจะขยายด้านข้างแทนมันจะอ้วนขึ้นนะครับสะสมแป้งมากขึ้น ต้น ก็ใบก็จะร่วงนะครับนั่นมันบ่งว่าบ่งบอกว่ามันเนี่ยมันเริ่มแก่แล้วนะครับช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ มันไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากแร่ธาตุที่อยู่ในดิน นะครับ ทีนี้ นะครับทำไมผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับแล้วสี่ช่วงหกเดือนเนี่ยผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่า เมื่อก่อนผมเคยใส่คือแบ่งช่วงก็คือช่วงสองเดือนใส่ปุ๋ยเคมีเม็ดครั้งหนึ่ง ช่วงสี่เดือนใส่ครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ช่วงหกเดือนใส่ครั้งหนึ่ง นะครับอันนั้นคือใส่ปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับ แต่พอมาฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยนะครับฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ย ผมฉีดแค่ ตอนสี่สองเดือนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนสี่เดือน สองครั้ง เพราะว่า จะไปฉีดตอนหกเดือนเนี่ยต้นมันมันก็ท่วมหัวแล้วมันฉีดไม่ได้ผมก็ฉีดแค่ตอนสี่เดือนแล้วก็ถัดจากช่วง ครั้งแรกเนี่ยตอนสี่เดือนเนี่ยฉีดครั้งแรกตอนสี่เดือนนะครับครั้งที่สองก็ห่างกันประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันตอนที่ดินมันมีความชื้นพอเพราะว่าต้นมันมันจะอยู่ระดับสายตาแล้วตอนสี่เดือนเนี่ยอยู่ระดับอกถึงสายตานะครับแต่พอหกเดือนเนี่ยมันมันท่วมหัวไปแล้วมันก็ฉีดไม่ได้ผมก็ไม่ฉีดนะครับ นะครับมันก็เลยสรุปออกมาได้ว่านะครับตามที่ผมวิเคราะห์ดูเนี่ย นะครับช่วงสำคัญสำคัญนะครับที่เหมาะแก่การใส่ปุ๋ยที่สุดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับถ้าถ้าผมฉีดปุ๋ยทางใบ นะครับแต่ถ้าปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับมันก็อาจจะแบ่งเป็นสามช่วงก็คือสองเดือนสี่เดือนและหกเดือน นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดเพราะว่า ปุ๋ยเคมีเม็ด ต้นทุนมันสูง นะครับสิ่งแรกเลยที่ผมต้องถอยเลยคือต้นทุนสูงราคาแพง นะครับใส่ไร่ละครึ่งกระสอบเนี่ยไร่ละหกร้อยต่อครั้ง ไร่ละห้าหกร้อยต่อครั้งเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสอยู่นะครับผมก็เลยถอยจากปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับแล้วก็ลดการเสื่อมของดินไปด้วยเพราะว่าใช้มากเกินไปนะครับดินก็เสื่อมไว นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดแล้วก็ปุ๋ยเคมีเม็ดเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะสูญเสียไปกับสภาพอากาศ ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นบางทีต้นทุนมันสูงแต่สิ่งที่เราได้มาได้มานิดเดียวนะครับมันผิดจากปุ๋ยทางใบที่ผมมาเลือกใช้นะครับปุ๋ยทางใบเนี่ยนะครับอัตราการสูญเสียเนี่ย น้อยน้อยมากถึงไม่มีนะครับน้อยมากแต่อาจจะมีบ้างที่มันระเหยเล็กๆน้อยๆที่เป็นละออง นะครับแต่ว่าปุ๋ยทางใบที่ผมใช้เนี่ย ต่อให้มันตกลงดินนะครับในส่วนผสมของปุ๋ยทางใบที่ผมใช้เนี่ย มันก็มีประโยชน์กับดินนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่สูญเปล่านะครับฉีดโดนใบพืชเอาไปใช้ได้ต้นมันเอาไปใช้ได้ ไม่โดนใบตกลงดินดินเอาไปปรับปรุงนะครับไปปรับปรุงดินให้มัน เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของมันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเลือกใช้ปุ๋ยทางใบ นะครับ ส่วนใครนะครับ ใคร ที่นะครับ เอาปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับ ไปละลายน้ำ แล้วไปฉีดทางใบนะครับ ได้ไหม สำหรับความรู้สึกผมสำหรับความคิดผมนะครับ อันนี้ผมผมผมพูดตามความคิดของผมแล้วก็ข้อมูลที่ผมมี นะครับ ปุ๋ยเคมีเม็ด มันอยู่ในรูปของเกลือของสารประกอบ นะครับ เกลือของสารประกอบ การที่พืชนะครับ หรือมันเนี่ยมันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยนะครับ มันต้องผ่านกระบวนการคัดกรองจากระบบรากจากทางรากเท่านั้น นะครับ แล้ว ปุ๋ยเคมีเม็ด มันเป็นเกลือนะครับเกลือมันก็บอกอยู่แล้วคือมันเค็ม นะครับมันเค็มเพราะฉะนั้น สิ่งแรกเลย เอาไปฉีดทางใบ พืชไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับเพราะมันไม่ได้เป็น เป็นสารที่พืชสามารถเอาไปสังเคราะห์แสงใช้ได้เลยมันผิดจากปุ๋ยทางใบที่เขาเขาพัฒนามาแล้วเขาทำมาแล้วเพื่อให้พืชสามารถเอาไปสังเคราะห์แสงเพื่อใช้งานได้เลย มันผิดจากปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับอันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับคนอื่นอาจจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ปุ๋ยเคมีเม็ดอันดับแรกเลยคือพืชไม่สามารถเอาไปใช้ทางใบได้นะครับสอง มันเค็ม นะครับไปฉีดทางใบนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับมีโอกาสสูงมากที่ ใบมันสำปะหลังนะครับมันจะไหม้ นะครับ มันมีโอกาสสูงมาก แต่ก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะบอกไม่เห็นมันเป็นไรอ่ะก็แล้วแต่นั่นคือความคิดของใครของมันนะครับผมก็จะไม่แย้ง นะครับแต่อันนี้เท่าที่ผม หาข้อมูลมาได้แล้วผมก็สังเกตดู นะครับ มันไม่สามารถเอาไปใช้ทางใบได้นะครับปุ๋ยเคมีเม็ด นะครับมันผิดจากปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วปุ๋ยทางใบที่ผมฉีดเนี่ยสามครั้งเนี่ยมันเพียงพอจริงไหม นะครับปุ๋ยทางใบ นะครับมันมีความบริสุทธิ์สูง นะครับ เท่าที่มีข้อมูลมาคือถ้าเทียบเท่ากันแล้วเนี่ยนะครับ ฉีดปุ๋ยทางใบหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งกิโล นะครับหนึ่งกิโลเนี่ย ผมฉีดได้ประมาณสามไร่ครึ่งประมาณสามไร่สามไร่ครึ่งนะครับ เทียบเท่ากับใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดเนี่ย ประมาณยี่สิบโล นะครับ ประมาณยี่สิบโลแล้ว ผมฉีด ปุ๋ยนะครับฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยสามครั้งเนี่ย นะครับ ก็ประมาณหกสิบโล นะครับหกสิบโลฉีดได้สามไร่ นะครับก็เทียบเท่ากับใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดเนี่ย ไร่ละยี่สิบโล นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้มากพอ นะครับแต่ส่วนหนึ่ง อย่าลืมว่าปุ๋ยทางใบ นะครับ มันเป็นคือนอกจากพืชเอาไปใช้ได้แล้วเนี่ย มันเป็นตัวไปกระตุ้นนะครับเป็นตัวไปกระตุ้น ให้พืชเนี่ยให้มันสำปะหลังเนี่ย ระบบรากหรือหัวมันเนี่ยสามารถหา ธาตุอาหารที่มันอยู่ในดิน ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเอื้ออำนวยกันก็คือ การเตรียมดินนะครับทำยังไงดินมันจะมีแร่ธาตุในดิน ให้ได้มากนะครับ นั่นก็หมายความว่านอกจากได้ปุ๋ยทางใบไปแล้วประมาณเทียบกับปุ๋ยเคมีเม็ดเนี่ยประมาณไร่ละยี่สิบโลแล้วเนี่ย มันยังสามารถได้ปุ๋ยจากระบบรากดินนะครับระบบรากเนี่ยที่ดูดหาดูดกินทางดินเนี่ยได้อีกนะครับ เทียบไปเทียบมาเนี่ยอาจจะมากกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดที่เรามาใส่บนผิวดินด้วยซ้ำซึ่งตัวนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งมันสูญเสียไปนะครับต้นทุนมันสูงแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันสูญเสียไปอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะซึมลงไปที่พืชเอาไปสามารถเอาไปใช้ได้ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะพืชอาจจะไม่สามารถเอาไปใช้ได้เพราะว่า บางครั้งเนี่ยนะครับ มันไปอยู่บนผิวดินนะครับระบบรากนะครับ มันไม่สามารถแทงไปหาปุ๋ยได้นะครับแต่ปุ๋ยเนี่ย มันจะต้องเคลื่อนที่ไปหาราก นะครับมันเคลื่อนที่ด้วยยังไง นะครับเคลื่อนที่ก็คือ ปุ๋ยเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยสามรูปแบบนะครับก็คือหนึ่ง ก็เคลื่อนที่ไปกับน้ำนะครับก็คือหมายความว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนมันตกมันก็ซึมลงไปกับน้ำ นะครับสองก็คือการแพร่นะครับการแพร่ก็คือ เคลื่อนที่จากจุด ที่มีความเข้มข้นสูง ไปจุดที่มีความเข้มข้นต่ำนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเป็นจุดเนี่ยมันมีโอกาสที่ปุ๋ยมันจะเคลื่อนที่ได้ดี แต่ถ้าเราหว่านไปเงี้ย การเคลื่อนที่ น้อยนะครับแล้วก็อาจจะสูญเสียไปกับสภาพอากาศมากกว่า นะครับอันที่สามนะครับก็คือการยืดหดตัวนะครับการยืดหดตัวการยืดขยายตัวของรากเนี่ย ที่มันจะทำให้ปุ๋ยเคลื่อนที่ไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเลยจะลองดูว่า เอาปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ย มารองพื้นโดยการฝังดินนะครับมารองพื้นก่อนปลูกเนี่ย นะครับ มันก็จะ มีโอกาสที่ปุ๋ยเนี่ยตัวฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเนี่ยมันก็จะตรึงอยู่กับผิวดินเพราะว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยมันตรึงอยู่กับดินได้ดีนะครับพอเรามารองพื้นมันมันมันกลบไปแล้ว ก็เท่ากับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง นะครับพอมันมันเกิดมาระบบรากมันจะแทงไปหาแหล่งอาหารเองนะครับมันจะแทงไปหาส่วนไหนที่มันมีอาหารมันก็จะแทงไป นะครับ มันก็จะสามารถดูดกินได้นะครับมันผิดจากการมาใช้ปุ๋ยทีหลังที่มาใส่ตรงผิวดินเนี่ย มันมีโอกาสที่พืชจะเอาไปใช้ได้น้อยมันเป็นบางจังหวะบางครั้งแค่นั้นนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยผลผลิตมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงมันไม่แน่ไม่นอน แล้วแต่สภาพปัจจัยแวดล้อมด้วย นะครับอันนี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ด นะครับผมก็เลยมาใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันมามามาวิเคราะห์มาคุยกัน นะครับสิ่งที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับ ผมแบ่งช่วงการใส่ปุ๋ยเนี่ยเป็นสองช่วง นะครับแต่ถ้ามันเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยผมแบ่งเป็นสามช่วงแต่ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเม็ดส่วนใครจะเอาไปใช้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดู นะครับสามช่วงของปุ๋ยเคมีเม็ดก็คือช่วงสองเดือนสี่เดือนและหกเดือน นะครับ แต่ปุ๋ยทางใบผมแบ่งเป็นสองช่วงก็คือ ช่วงแรก นะครับ ตอนมันอายุสองเดือน นะครับ ตอนมันอายุสองเดือนทำไมผมมาฉีดตอนมันอายุสองเดือนเพราะว่า ตอนมันอายุสองเดือนเนี่ยส่วนหนึ่ง ต้นมันเริ่มเข้มแข็งละใบมันเริ่มเข้มแข็งละ นะครับ หัว นะครับมันเริ่มเป็นหัวแล้วระบบรากเนี่ยเริ่มเป็นหัวละเริ่มขยายหัวละ นะครับ เพราะว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยต่อให้มันใช้ทางใบก็จริงแต่มันก็ยังมีความเข้มข้นสูงเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปฉีดมันที่มันอ่อนอ่อนเกินไปเนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับผมเคยนะครับเคยฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยผมใส่เข้มข้นมาก ฉีดมันเนี่ยนะครับ ฉีดมันเนี่ยมันประมาณสองเดือนนี่แหละประมาณสองเดือน ฉีดไปตอนเย็นฉีดนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ คอหักนะครับเฉาลงเลย นะครับเพราะมันมีความเข้มข้นสูงมากผมผมแค่อยากลองคือตอนนั้นน่ะปกติเนี่ยผมจะใส่อ่ากิโลนึงต่อถังต่อน้ำร้อยลิตรเนี่ยผมลองเอาสองกิโลใส่ โอ้โห คอหัก แต่ไม่ตายนะครับโชคดีฝนมันตกมาใส่ มันก็เลยเริ่มยืดขึ้นเริ่มสดชื่นขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยมันก็เข้มข้นเช่นกัน ก็อย่าไปใส่ที่มันเข้มข้นจนเกินไปนะครับผมก็เลยเลือกเป็นช่วงที่มันอายุสองเดือนเพราะว่า ต้นเนี่ยมันเริ่มแข็งแรงแล้วมันเริ่มแก่ขึ้นแล้วเริ่มยืนหยัดได้แล้วเริ่มทนละทนแดดละทนร้อนละ นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มันเนี่ย มันเริ่มสร้างหัว นะครับเริ่มสร้างหัวก็เลย เลยเอาปุ๋ยเนี่ยที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ยไปกระตุ้นมันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมีพวกฮอร์โมนมีน้ำหมักอะไรพวกนี้ไปทำให้ระบบ ระบบการดูดกินธาตุอาหารของพืชเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับส่วนไอ้ ส่วนประกอบของปุ๋ยทางใบเนี่ยผมจะพยายามนำเสนอนะครับพยายามนำเสนอแล้วก็พยายามไปบอกอัตราส่วนที่ใช้แล้วกันเพราะว่ามันมีหลายคนที่เขามาถามอัตราส่วนปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้ผมจะพยายามนำเสนอตามคลิปต่างๆที่ผมฉีดปุ๋ยทางใบแล้วกัน จริงๆผมก็ไม่อยากนำเสนออะไรซ้ำๆซากๆแต่ว่าก็จะทำไปครับใครใคร มันดูแล้วมันดูบ่อยแล้วก็ข้ามไป นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปดูมากนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ดูตามนั้นแล้วกันบางคนเขาไม่ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมก็ไม่ค่อยอยากนำเสนออะไรมัน แบบเก่าๆซ้ำๆซากๆบ่อยๆแต่ว่าก็อ่ะผมจะทำแล้วกันนะครับ มันอาจจะยาวหน่อยก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยทางใบที่มันฉีดตอนสองเดือนเนี่ยนะครับเพราะว่าหัวมันเนี่ยนะครับมันเริ่มสร้างหัวนะครับผมก็เลยมองว่าช่วงสองเดือนนะครับคือช่วงที่เหมาะที่สุดที่จะฉีดปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยครั้งแรก นะครับเพราะว่าต้นมันก็เริ่มได้อายุ เริ่มทนร้อนเริ่มทนทนกับสภาพอากาศทนกับสภาพต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รากเริ่มเป็นหัวนะครับพร้อมที่จะดูดกินนะครับพร้อมที่จะหาแหล่งอาหารดูดกินแร่ธาตุนะครับก็เลยเป็นช่วงแรกคือช่วงสองเดือนนะครับ ช่วงที่สองนะครับก็คือช่วงสี่เดือนนะครับที่ผมจะฉีดปุ๋ยทางใบนะครับก็คือช่วงที่มันเนี่ยมันเริ่มสะสมแป้ง นะครับเริ่มสะสมแป้งแปลว่ามันต้องการโพแทสเซียมสูงแล้วช่วงนั้น ก็ต้องให้ปุ๋ย นะครับถ้าจะให้มันเอาแต่ทางดินอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่เพียงพอ ก็ให้ปุ๋ยช่วงสี่เดือนแล้วช่วงสี่เดือนเนี่ย บางทีผมอาจจะฉีดช่วงสามเดือนกว่าถ้ามันมันสูงเร็วนะครับแต่ว่าผมส่วนใหญ่เนี่ยมันสี่เดือนก็จะอยู่ประมาณหน้าอกถึงระดับสายตา ก็พอฉีดปุ๋ยได้นะครับก็คือช่วงสี่เดือน ให้ครั้งแรกก็คือช่วงที่มันเนี่ยมันเริ่มสะสมแป้งต้องการโพแทสเซียมสูงก็ให้ช่วงนั้น นะครับ แล้วการฉีดปุ๋ยช่วงสี่เดือนผมจะฉีดสองครั้งก็คือครั้งแรกเนี่ยตอนสี่เดือนนะครับหรือก่อนสี่เดือนหรือสี่เดือนหน่อยๆ พอให้ต้นมันมันไม่สูงมากพอให้มันดินมันมีความชื้น นะครับ ครั้งที่สองก็จะถัดจากกันจากครั้งแรกเนี่ยประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับตอนที่ดินมันยังมีความชื้นอยู่ แค่นั้นนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ก็คือช่วงเวลาที่ที่ผมมองว่าเหมาะสมสำหรับการให้ปุ๋ยนะครับถ้าปุ๋ยเคมีเม็ดก็ให้ตอนสองเดือนสี่เดือนและหกเดือน นะครับแต่ถ้าปุ๋ยทางใบนะครับผมก็ให้ตอนสองเดือนและสี่เดือนนะครับส่วนใครจะ ไปคิดไปวิเคราะห์ไปแตกยอดหรือไปต่อยอดได้ไกลกว่านี้คิดได้มากกว่านี้อันนั้นก็แล้วแต่ความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับผมก็ไม่ไปโต้แย้งนะครับอันนี้มันเป็นแค่แค่ความคิดผมสิ่งที่ผมวิเคราะห์สิ่งที่ผมมองสิ่งที่ผมสังเกตจากสิ่งที่ผมทำ นะครับมันก็จะไปอ้างอิงจากตรงอื่นไม่ได้นะครับก็เท่าที่ผมหาข้อมูลข้อมูลมาได้ ก็แค่นั้นนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณานำไปเปรียบเทียบนำไปประยุกต์ใช้สำหรับพื้นที่ตัวเองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเรื่องมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ